ฮัลโหลมาสวัสดีกันยามเช้าๆนะคะ ลูกค้านะคะ อ่าวันนี้เรามานำเสนอบานเฟี้ยมเก่านะคะ ซึ่งเป็น ไม้สักทองทั้งหมดนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ชุดนี้ นะคะ ความสูงจะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบ ทุกบานนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่สี่ชุดนะคะ ลูกค้าสี่บานนะคะ ทุกบานจะคือจะเต็มร้อยอยู่สามบานเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ คือแผงจะไม่หลุดไม่อะไรเลยนะคะ จะเป็นไม้แผ่นเดียวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สวยๆหนาๆนะคะ สวยๆหนาๆเลยนะคะสำหรับความหนาของเขาจะอยู่ที่ เอ่อ นิ้วครึ่ง กันเลยนะคะ ลูกค้าเกือบเกือบสองนิ้วเลยนะคะ ความหนาของเขาหนามากนะคะ ลูกค้านะหนาสวยนะคะ อ่า แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะสำหรับ อ่าสามบานนะคะนิชาบอกเลยว่า เต็มร้อยเลยนะคะสำหรับสามบานนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวทุกๆบานนะคะ ลูกค้า อ่านี่นะคะ ทั้งหมดมีอยู่สี่บานนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือบาน บานสุดท้ายนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวนิชาจะมีรูปอ่าลูกค้าท่านใดต้องการแบบ ดูเพิ่มดูรูปเพิ่มได้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นไม้แผ่นเดียวทุกทุกทุกช่องเลยนะคะ ลูกค้าเป็นบานแบบ เก่าประมาณ หกสิบปีได้แล้วนะคะ สำหรับบานเฟียมชุดนี้นะคะ แล้วก็ความแข็งแรง ค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆนะคะ ลูกค้า จะมีอยู่บานที่ว่าบานนี้นะคะ เป็นบานแรกที่อาจจะชำรุดบ้างนะคะ อาจจะชำรุดบ้างแต่ว่า ชุดไหนที่หลุดลงไปหลุดออกไปนิชาจะเก็บไว้ให้หมดนะคะ ลูกค้านะ สำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะมีชำรุด อยู่ ช่วง ช่วงข้างๆนะคะ ลูกค้า อ่าแต่ ทุกชิ้นนี่ทุกชิ้นนิชาเก็บไว้ให้หมดนะคะสำหรับบานชุดนี้นะคะ อ่าความกว้างจะอยู่เอ้ยความสูงจะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะคะสำหรับบานแรกนะคะ ส่วนความกว้างอยู่ที่สามเมตร สามเมตรแปดสิบนะคะ ลูกค้านะความกว้างอยู่สามเมตรแปดสิบ อ่าสำหรับบานที่สองก็จะอยู่ที่ เอ่อ ความสูงสองเมตรสองเมตรสี่สิบเท่ากันนะคะ แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้า อ่าสำหรับบานที่สามนะคะ ความกว้างเท่ากันหมดนะคะสองเมตรสี่สิบนะคะ ความกว้างเอ้ยผิดค่ะผิด ความสูงสองเมตรสี่สิบนะคะสำหรับความกว้างสามเมตรห้าสิบนะคะ สำหรับบานที่สามคือบานนี้นะคะบานที่สาม ส่วนบานที่สี่ก็ สูงสองเมตรสี่สิบเท่ากันนะคะสำหรับบานนี้นะคะ ส่วนความกว้างจะอยู่ที่สามเมตรสี่สิบนะคะ ความกว้างสามเมตรสี่สิบนะคะเป็นไม้แผ่นเดียวสวยๆเลยนะคะ เรียกว่าสามบานนี้ เต็มร้อยเลยนะคะลูกค้านะ นะคะสวยๆกันเลยนะคะลูกค้า นะ เรามาจัดกันไปแบบถูกๆเลยนะคะลูกค้า สี่บานนะคะ สี่ชุดนี้นิชาขายแค่สองหมื่นนะคะลูกค้า ตกบานละห้าพันนะคะลูกค้า ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะลูกค้า ขายกันแบบถูกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการ ก็จัดได้นะคะโทรหานิชาด่วนๆเลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะคะลูกค้า พิกัดร้านนิชาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะลูกค้านะ หรือจะมาดูหน้างานได้นะคะลูกค้า สวยๆกันเลยนะคะ อ่าขอบคุณมากๆค่ะ